ไม่ต้องมาแต่แรกก็ตกกูคือนี่ก็พื้นที่ศาลมันก็เดินเข้ามาได้นะ ไม่ได้มีใครทำร้ายอะไรมึงมึงแต่ต้องตัวหยกก่อน
ถอยไปถอยไปถอยไปถอยถอยไปถอยถอยไปผมจะทำร้ายคุณนะถอยไป ถอยไปครับถอยไปถอยถอยถอยไปถอยถอยทำร้ายคุณ ถอยไปไปไปถอยไป ผมจะทำร้ายคุณนะเมื่อกี้คุณทำร้ายผมนะ ถอยไปก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าเป็นกลุ่มทนายที่ว่าความช่วยเหลือกลุ่ม3นิ้วมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวเล็กๆการไปป่วนตามสถานที่สำคัญต่างๆหรือแม้กระทั่งมีพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบันทนายกลุ่มนี้ก็จะปกป้องอย่างสุดชีวิตแถมมีกองทุนไว้สำหรับประกันตัวให้อีกด้วยที่ผ่านมาก็มักจะลงบทความข่าวสารความคืบหน้าทางคดีต่างๆของแก๊ง3นิ้วซึ่งถ้าหากเข้าไปตรวจสอบในเพจก็จะพบว่าเป็นการเขียนรายละเอียดทางคดีในเชิงบวกให้กับแก๊ง3นิ้วชนิดที่เรียกว่าอ่านแล้วต้องใช้วิจารณญาณคิดไตร่ตรองอีกชั้นหนึ่งว่าอะไรคือขาวอะไรคือดำกันแน่ล่าสุดเพจได้ลงบทความเป็นเคสของบุ้งทะลุวังที่ไปมีเรื่องมีราวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลเราไปฟังพร้อมกันว่าทางเพจเขียนถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไรอ่านลำดับเหตุการณ์แถลงข้อเท็จจริงจากกลุ่มทะลุวังและแถลงการจากศาลยุติธรรมกรณีบุ้งเนติพรนักกิจกรรมจากกลุ่มทะลุวังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจศาลฟาดด้วยดิ้วเหล็กจนบาดเจ็บเลือดออกวันที่ 19 ตุลาคม 2566 เวลาประมาณ 11:30 น.ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้รับแจ้งว่าบุ้งเนติพรนักกิจกรรมกลุ่มทะลุวังถูกตำรวจศาลทำร้ายร่างกายโดยใช้ดิ้วเหล็กตีเข้าที่บริเวณข้อศอกจนเกิดอาการบาดเจ็บจากกรณีที่หยกพยายามเข้าไปพูดคุยกับโฟกสหรัฐสุขคำล่าอดีตสามเณรที่ถูกควบคุมตัวระหว่างรอฟังคำสั่งประกันตัวในชั้นอุทธรณ์หลังศาลพิพากษาจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญาในคดีมาตรา 112 จากการปราศัยพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ในการชุมนุมบายบายไดโนเสาร์ของกลุ่มนักเรียนเลวที่สยามสแควร์เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 63ก่อนหน้านี้เวลา 9 นาฬิกาบุ้งและสมาชิกกลุ่มทะลุวังพร้อมกับหยกนักกิจกรรมได้เดินทางไปร่วมฟังคำพิพากษาด้วยซึ่งภายหลังศาลมีคำพิพากษาโฟกได้ถูกนำตัวไปควบคุมอยู่ที่ห้องขังใต้ถุนศาลในเวลาประมาณ 10:30 น.บุ้งและหยกได้พยายามปีนรั้วที่บริเวณข้างห้องขังใต้ถุนศาลเพื่อพูดคุยสอบถามว่าโฟกต้องการรับประทานอะไร ในระหว่างรอฟังคำสั่งประกันตัวหรือไม่ และสอบถามเรื่องรายชื่อที่เขาต้องการให้เข้าเยี่ยมในเรือนจำในกรณีที่เขาอาจไม่ได้รับการประกันตัว อย่างไรก็ตามในช่วงเวลา 11:18 น.ศูนย์ทนายได้รับรายงานจากบุ้งว่ามีตำรวจศาลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวม2นายได้เดินเข้ามากันไม่ให้หยกซึ่งปีนรั้วเข้าไปในบริเวณหน้าต่างห้องขังได้พูดคุยกับโฟกโดยกล่าวว่าหากพวกเธอไม่หยุดการกระทำเขาจะดำเนินการแจ้งละเมิดอำนาจศาลในขณะที่บุ้งอยู่บริเวณรั้วได้พยายามเจรจาว่าพวกเธอแค่จะพูดคุยรายละเอียดในเรื่องการเยี่ยมญาติหากโฟกไม่ได้รับการประกันตัวเท่านั้นและเมื่อได้ข้อมูลก็จะกลับกันแล้วทั้งนี้ตำรวจศาลยังคงไม่ยอมให้พวกเธอได้พูดคุยกับจำเลยและบอกให้พวกเธอออกมาจากบริเวณรั้วห้องขังใต้ถุนศาลก่อนที่จะเข้าแตะตัวหยกทำให้บุ้งต้องดึงตัวตำรวจศาลไว้เพื่อให้หยกสลัดตัวออกจากเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวได้บุ้งบอกว่าในระหว่างนั้นเธอโดนสกัดจากรปภ.โดยเขาทุบที่แขนและหลังเธอตลอดระยะเวลาที่เธอพยายามกันไม่ให้ตำรวจศาลเข้าจับตัวหยกต่อมาเมื่อนักกิจกรรมทั้งสองรายสลัดตัวออกจากเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายได้แล้วพวกเธอได้พยายามไปพูดคุยกับตำรวจศาลที่เข้ามาแตะตัวหยกเพื่อต้องการสอบถามว่าเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวมีชื่อว่าอะไรเพราะต้องการจะรู้ว่ามีอำนาจในการแจ้งละเมิดอำนาจศาลจริงอย่างที่ข่มขู่กันหรือไม่ เมื่อถามถึงเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอในช่วงที่บุ้งเตะเข้าที่ต้นขาของตำรวจศาลเธอเปิดเผยว่าอันที่จริงมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่เริ่มกระทำกับเธอก่อนโดยเขาได้ชกเข้าที่บริเวณหัวไหล่ของเธอทำให้เธอรู้สึกเจ็บและโมโหและเริ่มทะเลาะวิวาทกันบริเวณป้อมยามทางออกของศาลอาญากรุงเทพใต้ซึ่งในระหว่างที่มีปากเสียงกันและบุ้งยกเท้าเตะใส่ตำรวจศาลนั้นตำรวจศาลก็ได้ใช้ดิ้วเหล็กที่ถืออยู่ในมือตีเข้าที่บริเวณศอกจนทำให้เกิดแผลและมีเลือดไหลตลอดเวลาฟังบทความของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะแต่ที่รู้ๆชาวเน็ตอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่หรอแถมเข้ามาคอมเมนต์กันแบบดุเดือดเลยทีเดียว